มาช่วยดูสวัสดีค่ะทุกคน ป๊าป๊าไปไหนอีกคะ
ไปเลยจ้า
ไปไซมือนี่ <laughs> ไปลียงค่ะ
นิยม
ไปบ้านป้านะคะ ไม่ได้ไปบ้านป้าประมาณปีกว่าแล้ว ตั้งแต่เขากลับกลับมาจากไทยแล้วก็มาแว่ มาแว่นอนพักบ้านป้า ตั้งแต่ไปหาเอื่อยพริกไทย วันนี้เราจะไปเยี่ยมป้ากันนะคะ พร้อมหรือยังเด็กๆ
พร้อมแล้วค่ะ
เต็มรถเลยนะคะของ ไปสองมือได้นี่ <laughs> ไปสองมือได้นี่ไปบ้านป้า ไปเล่นน้ำค่ะ ไปเล่นน้ำสระบ้านป้า มันฮ้อนแห้งจ้า
มูมาหยุดเบาเลย
เราจะไป ฮะ นี่ยังเกาะ
มูมาหยุดเบา
ลิลี่คิดถึงป้าเหรอ
เที่ยวว่ายน้ำ
เลยจะไปหาป้า โห ที่เมืองเราคนเยอะมากเลยค่ะ คนมาเที่ยวเมืองนี่เฮากับไปเที่ยวเมืองอื่นบอกไอริส <laughs> ไปจ้ะ ออกเดินทางกัน อากาศดีดีอุณหภูมิอยู่ที่จักองศาเลย แดดแจ่มเลยนะคะ ร้อนมากๆค่ะ ไปจ้ะ เอออีหน่อยๆเนาะฉันไม่อยากนอน
ห้านาที
หานาทีว่าแต่ออกจากบ้านออกจากหมู่บ้านมารับเลยกลนกอกๆแล้วนะ <laughs> บ้ามานอนถามเขาถามว่าเอานมบ่บ่บ่เอาฉันบ่นอน ฉันบ่อยากนอนเพิ่นว่า อีคอโล J'ai pas envie de dodo. J'ai pas envie de faire la sieste. J'ai pas envie de faire euh, voilà bibi. ออกจากบ้านมาท่านได้พอหาหน้าที่ เอาอันเก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้นอนลงชัวละ นอนบัดนี้สามชั่วโมงจ้ะฮอดบ้านป้า ประมาณสามชั่วโมงนะคะ ไกลคือกันเด้ ไกลเหมือนกันนะจ้าบ้านป้าก็สามชั่วโมงจ้ะไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าก็สามชั่วโมง ไปบ้านอีหยังก็บ้านพักตากอากาศ พ่อปู่แม่ย่าก็สามชั่วโมงจ้ะ ขึ้นทางด่วนมาเอื่อยกระลับ น้องนอนกอดตุ๊กตา
A few moments later.
ป๊าดคือห่อนแถเทิงนี่ เรามาหยุดพักรถก่อนนะคะ
ครั้งแรกที่
ห้านาทีสิบนาทีนะคะ เอริสเป็นยังไงตื่นแล้วเหรอ ฮะ เอริสจะไปไหน หันหน้ามาดูหน่อยคนสวย สวยไหม ฮะ ห่อนๆไปยังไวๆ โอ้ยอีแขไง เอริสเห็นอีแขไงอยู่บ่ มามาเร็วๆไปกันเถอะ ก่อนเด้อ ค่ะเด็กๆมาแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็มากินน้ำเย็นๆนะคะ
เด็กๆบ่
เด็กๆ
Sure, il était เด็กๆบ่เด็กๆอยากมาบ่อืม
เด็กแม่นี่แหละค่ะอยากมา เด็ดแม่
เด็กนอน กี่ตัว
เด็ดแม่นี่แหละค่ะอยากมา
เด็ก เด็กนอนหลับ มาม่าอยากมา
เด็กแม่ เด็ดแม่นี่แหละค่ะอยากมา
อืม
เด็ดแม่นะคะอยากมา เด็ดแม่อยากมา เด็ดแม่อยากมาก็เลยถูกใจ เด็กๆ เลย
Non, mangez toutes les deux, ma chérie. Non, j'en veux pas. J'en veux.
กินเร็วๆ กินเร็วๆเราจะได้เดินทางต่อแล้วค่ะ
Tintini me pitayane.
ไม่เห็น แม่น้ำ
Le vin, les côtes rôties.
ไม่รู้จะเห็นไหมคะ ต้องภูเขาไม่เขียน โปโตกิเกละ แปลว่า เป็นว่ายบ่ลงว่าย เป็นละว่ายอันนี้มิเตอร์ว่ายเออมิเตอร์ต้นองุ่นได้กันเท่าไหร่ ต้นไม้องุ่นป่าองุ่น เอลิสพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วโอ้ยก็เสียงหวานแต่เนาะพร้อมแล้ว
Tu veux pas te serrer à droite ou à gauche?
Encore lui.
Oui. Pourquoi tu tapes ta tête comme ça?
Personne encore lui.
ขับรถว่าแข่งบ่ นี่พร้อมหรือยังที่จะเห็นตาตี
พร้อมแล้ว
ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจ โอ้ยใกล้ถึงแล้วนะ พร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
On va faire une surprise pour
C'est là.
Est-ce que tu prends ta surprise ou bien?
Non, c'est moi la surprise.
Ouais. C'est toi la surprise? Où est la maison de Tati?
ตื่น เต้นตื่นเต้นตื่นเต้นหลายตื่นเต้นหลายใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้ยยันแต่ไม่ได้พอกัน
ไปหาตาตีเนี่ย ไปไปไป
โอ้ยโอ้ย
Ouh là là, ça craque tout par terre.
ดีใจ หลาย
Mmh, bonjour mon chat.
โอ้ย
Ça va?
ป้าใส่ชุดช้างรอเลยนะรู้ว่าไอริสจะมา
C'est quoi tout ça?
ฮะ
C'est qui lui?
สวัสดีค่ะหรือยัง
C'est Ratatouille. Tu l'as vu Ratatouille, le dessin animé?
สวัสดีค่ะป้าหรือยัง
Oui.
สวัสดีค่ะเนี่ย
อุ้ย
Oui. Oui.
Je dis bonjour à Pictaille et à maman quand même. Bonjour Pictaille. Trois.
จุบ
La dernière fois, tu m'as dit trois.
Ferme comme en bas, mais ouais.
จุบจุบ
Ça va.
Ici on fait จุบ จุบ
Bah oui, et vous?
อยู่นี่เราจะจุบจุบ
Toi, tu fais tchoup tchoup?
ใครมานั่น
Toi, tu fais des câlins, toi. Allez.
สวัสดีค่ะ
Je te pose?
นี่สวัสดีค่ะเร็ว
Regarde qui c'est qui arrive.
Salut.
ไปจ้ะ
T'auras un droit au câlin toi aussi.
Ouais, elle grandit. Toute bronzée, elle grandit.
Oh, mais t'as grandi. Oh, qui c'est qui est tombé sur Ratatouille? C'est pas grave.
J'habite une
Mais comme tu as grandi.
สวัสดีค่ะ
Un bisou. On va faire un bisou au maman après. Salut. Dis donc, mais... À trois, pardon. Qu'est-ce qui te donne à manger, papa et maman, comme tu es grande? Tu vas bientôt rattraper Pictaille.
Et puis elle mange bien aussi, hein?
อืม
Hein?
Et puis t'as eu
Ouais.
อาตังจ้อง
elle a grandi. Les cheveux, ils ont poussé.
Tout le monde grandit.
Hein.
Ah bah faut rentrer, hein. Allez hop. Tu la connais la maison. Attention les petites marches.
อีกใครอังกอร์มีใครอีกไหมมีใครอีกไหม
Là.
Je vois Walid.
อยู่ไหน
Peut-être elle... Je passe, je passe.
กุ๊กกู
On veut s'en va.
สวัสดีค่ะมู
Vas-y, passe.
ลิ
Elle va se
Voilà.
ดโอ้ยแมว
cacher.
บน
Va se cacher.
ยานยังบ้าทานในนี่
On va la laisser un petit peu.
กุ๊กกูมูลิ ด
Elle va revenir après, t'inquiète pas, elle va se
Ah,
เมียวเมียว
cacher deux minutes et puis elle revient.
tu vois, il y a Pictaille aussi.
จำกันได้ไหมนี่
Eh oui.
น้องมูลิด
Ah.
มูลิดจำกันได้ไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Oh là là, tout ce monde qui arrive dans ma maison,
โอ้ผู้ใดมาเนาะ
tout d'un coup.
C'est de l'eau? Ah ouais? Une bille? Ah oui, hein.
ว้าวมาถึงบ้านป้ากันแล้ว
Dans ton arbre
อุ้ย
Est-ce que quoi? J'ai pas compris.
Qu'est-ce qu'il y a dans, dans ton arbre?
สระว่ายน้ำค่ะ
Oh, on a des fruits dans l'arbre.
โอ้บ้านป้ามีผลไม้ด้วยเหรอ
Là, tu vas pouvoir aller ramasser des fruits parce qu'il y a plein de prunes.
Oui. มีหน่อไม้ มีกล้วยด้วย
Et il y a des framboises encore.
คุณนะ
Des framboises, j'adore les framboises.
โอ้
Je sais pas bien ce qui reste comme framboise, mais peut-être encore un peu.
Mais ça, c'est bien
โอ้เอลิสน้ำเย็นไหม
Dans la piscine.
อุ้ยมีเต่าด้วยนะ มีเต่าน้อย อุ้ยอะไรอยู่ข้างหน้าข้างใต้นั่นน่ะ เครื่องทำความสะอาด
C'est le
Oui, c'est ça.
robot qui est
Attention, regarde là.
เครื่องทำความสะอาดเตา
Il
โอ้ยเต่าลอยอ่องลองอ่องลองอยู่
Je crois qu'on attrape
หนูระวังจุ้มมึงนะคะ
Il est loin, Tao.
เตามึงเตารู้จักองศาเตา
Tao, il dit, il dit la température de l'eau.
Combien?
Il dit vingt-neuf,
โอ้ยยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
vingt-huit. Oui, Un bébé Tao dessus.
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าองศา
C'est pour faire rester dans l'eau.
น้ำเย็นนะ
Voilà.
อุ้ยบ้านป้ามีกล้วยด้วยค่ะ มีต้นกล้วยด้วย
Ça, c'est le robot qui nettoie la piscine.
Regarde, il est au fond là.
Il fait son travail, il nettoie. Tu vas voir, bientôt il a fini, on le sortira.
บ้านป้ามีป่ามีป่าหน่อไม้ด้วยนะคะ
Passe par là.
มีป่าหน่อไม้ด้วยนะบ้านป้านะ
Avec la mais quand il y a
มันไม่ได้กินนะคนปลูกไปกันนั้นเป็นเป็นรั้วค่ะ
Dans l'eau.
ไม่บ่ให้อพาร์ตเมนต์นั่นบ่ให้อพาร์ตเมนต์เห็นเฮา
Non, elle est chaud. Froid?
นู่นค่ะ
Un peu?
C'est parce qu'il fait chaud dehors.
โอ้ Ça c'est la poule, non?
Ça, les prunes.
Les prunes.
Prunes. Il y en a plein.
Prunes.
On a déjà ramassé. Ça, c'est quoi? Les pommes, ouais. Ça, c'est les prunes. Ça s'appelle des mirabelles.
นี่ค่ะเป็น
Toutes petites prunes, très bonnes.
C'est sucre.
Oui, c'est bon.
C'est bon.
Oui.
นะแซ่บเพิ่นว่า
Goûte.
แซ่บ Merci ขอบคุณค่ะ อืม
C'est bon, hein?
อืมแซ่บอีหลีหวานหวานหวานอีหลี
C'est bon.
เพิ่นเอาในมันออกให้นำอืมหวานจ้ะ
Bien sucré. Bah, il y a mon jardin. Avec les tomates. Mais t'as pas les chaussures.
ไม่เอาเก็บพอ
Bah, c'est-
ไม่ต้อง
Tu peux, hein. Il n'y a rien qui craint. Hein. Tu veux aimer.
เอาเลย ไปดูเพิ่นว่าสิพาไปเบิ่งอ่ะอืมอิหยังเกาะมะเขือมะเขือเทศ ว้าว ปีนี้เพิ่นปลูกมะเขือเทศด้วยจ้า Petit jardin.
Petit jardin, oui.
สวนผักน้อยๆ
Et les courgettes.
มะเขือเทศเล็ก
ใครที่เทนกินเบอร์ที่
โอ้ย เอลีดิแลม la petite la
Elle aime les petites tomates.
Tomate.
les tomates.
Sinon, il a prend
Il en reste quelques-unes à ramasser.
อืมมะเขือเทศ
Et les courgettes. Celui-là, il est fatigué, je sais pas pourquoi.
มาเอียงเกาะโคกเช็ดบ่
Une petite courgette là.
หมักบวบ
Petite courgette et grosse tomate.
อือหือมะเขือเทศใหญ่
T'as vu comment elles sont, celles-ci? La forme?
อ๋อ
T'as vu?
Ah oui, c'est bizarre. <laughs> เหมือนนันสมองเลย
Bizarre.
<laughs> มันรูปสมองเลยนั่นแหละ
J'en ai ramassé une, elle est toute bizarre.
Oh, c'est là comme ça.
Mmh, c'est pas bien.
Ah oui. <laughs>
Sont
C'est joli, hein?
tomates cerises.
C'est très bien là.
Et les framboises, elles sont là.
ฮะ
Les framboises.
ฟอมอ๋อมีคนมาฟอมบวด
Elles sont toutes petites.
นี่ยังเกาะฟอมบวดเอ่อแบ็กเนาะ
Ouais, un petit peu.
ราสราสเบอร์รี่บ่
Raspberry.
ราสเบอร์รี่ว้าว เอลิสยังไม่เห็นนะคะ
Un petit peu. Ouais, c'est ça.
ของที่เอริสชอบมากเลยค่ะนี่
Elles sont petites. Elles n'ont pas eu assez d'eau.
เอลิสชอบมากเลยค่ะนี่
On aurait dû les arroser.
โอ้ยปีที่แล้วมายังต้นน้อยๆอยู่ ปีนี้ใหญ่
<laughs> Ça pousse partout.
อุ้ย
Ça va partout, les framboises.
กอง Deux cents, non? On va arriver là. Elle est toute petite comme ça.
Ouais, elle s'agrandit après.
Oui, maintenant c'est
Mais... Oui, au départ, oui.
grand. Et ça, c'est quoi?
Ça, c'est un noisetier. Faire les noisettes.
Noisette. Ah, noisette.
Ouais.
D'accord, ça c'est là.
Là, regarde.
Oh,
Ouais.
มากันเฮียง เกาะ
Je sais pas bien quand c'est mûr, les noisettes. <laughs>
Noisette.
Ah oui. Peut-être qu'il faut les ramasser, je sais même pas comment c'est.
Wow. Y a pas la l'oiseau va chercher là.
Les oiseaux, ils mangent les prunes. Ouais.
อืมมาเถอะเด้นี่หวานหวานนกก็เลยมา
Les oiseaux, ils mangent les prunes.
ว้าว ปีปีนั้นมากับเอลีตอนพี่ปีที่พริกไทยบ่ทันได้มาต้นยังต้นยังบ่ทันได้ใหญ่สูงปานนี้โอ๊ยไปได้อะไรมาอีกนะ
Qu'est-ce que t'as trouvé?
ฮะป้าเอาอะไร ให้
Il y a qui celui-là?
Ça on peut manger ou pas Marie-Pierre?
Hein?
Le pomme peut manger.
Non, elles sont pas mûres.
อ๋อ
Trop tôt. Non,
เหรอ
trop tôt.
มาแอปเปิลค่ะ
Elles tombent, mais elles sont pas mûres, en fait.
อ๋อ
Les pommes, c'est plutôt septembre.
อืม Le rouge là.
Ouais, là, elles sont pas mûres.
อ๋อ Acide.
Oui. On mal au ventre si on les mange.
อ๋อ
<laughs>
D'accord.
T'as dit on a une doudou.
หนูได้อะไร เอามาให้มาม่าดูหน่อย โอ้ยไปลักแกะป้ามาอีกแล้วค่ะ ป้าเอาให้เห
Tu l'as trouvé dans la chambre de Tati, celui-là?
รอ ของป้าได้
Oui,
นี่
il y en a une doudou moustique par terre.
อุ้ย
Un moustique?
ฟัง
Ah oui, c'est la clé.
ฮะ แกะป้าได้นี่นะฮะ
Regarde.
แกะป้าไม่ใช่เหรอคะ
Un porte-clés. C'est la clé de la piscine.
โอ้ละละ <laughs> มากหลายแกะอันป้าเฮ็ดได้นี่ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อยแกะคุณแกะน่ะอุ้ยสวยจังเลย อันนี้ป้าทำเองเหรอ
Le tien, il est plus blanc, hein.
โอ้ย
Mais pourquoi il est plus blanc?
โอ้ยแกะสีขาวมันกลายเป็นแกะแหล่ไปแล้วค่ะ
ไปใส่le maillot de bain เนี่ย
เอ้าไปเล่นน้ำเอลิส นี่ไปเล่นน้ำไหม เก็บของเล่นเลยค่ะ ไปจ้ะ เตรียมตัวเล่นน้ำ